มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะครับนะเหลืออีก สิบ วันจะถึงปีใหม่แล้วนะครับผม อ่ะนะครับ ใครที่นะครับอยากนะสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับอ่าตอนนี้ อาจจะเกิดการปิดกั้นของหลายๆช่องทางนะครับผมก็นะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมวันนี้สีที่ใช้เสริมดวงเสริมโชคลาภนั้นจะเป็นสีแดงนะครับสีที่ โดดเด่นทางการอุปถัมภ์และเป็นอำนาจวาสนาก็คือสีฟ้าและสีเขียวส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับผมเลขมงคลประจำวันนี้ก็คือเลขหนึ่ง เลขหกเลขสี่เลขห้าและ เลข เก้าครับผม ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบใคร กดลิงก์กดแชร์นะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับได้รับพรจากครูบาอาจารย์แต่ถ้าเกิดใครที่นะครับอยากติดตามช่องอาจารย์กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับในทุกๆช่องทางที่คุณเจอนะครับอาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เชียงรายนะครับอำเภอม่อนแจ่ม ว้าวได้ไพ่ห้าถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นพยายามอย่าจมอยู่กับอดีตครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วงานของคุณกำลังจะเริ่มดีนะครับนะ แล้วก็การเงินก็เช่นกันนะครับบางทีบางครั้งวันนี้คุณใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวนะใจเย็นๆนะครับนะ ดูในปัจจุบันและนะครับก้าวต่อไปในอนาคตความหวังกำลังมานะครับโชคลาภกำลังมีสุขภาพครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับเกิดจากความคิดความเครียดให้ระวังเรื่องกระเพาะอาหาร ความรักคนโสดนะครับนี่คุณยังไม่กล้าเปิดใจให้ใครเข้ามาทั้งๆที่มีคนรักคุณรอคุณอยู่แต่ว่าคุณยังจมปักอยู่กับอดีตที่ล้มเหลวนะครับมันก็เลยทำให้คุณนั้นไม่กล้าเปิดใจนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นต้องออกจากอดีตได้แล้วนะครับผมให้โอกาสตัวเองให้โอกาสคนรักของคุณแล้วความรักของคุณจะดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณพระสมเด็จนะครับครูบาอาจารย์เก่าๆนะครับจะดีมากเลยนะครับ โอเคท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่นะครับ สามเหรียญอันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดดเด่นมากนะครับ ถ้าทำงานเป็นทีมงานทีมเวิร์กนั้นนะครับถือว่าดีนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะนะคุณจะได้ตามสัดตามส่วนในสิ่งที่คุณทำโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการ เป็นนายหน้านะครับพวก affiliate ทั้งหลายนะครับนะก็จะประสบความสำเร็จครับสุขภาพนะครับให้ดูแลในเรื่องของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ครับนะบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้เหนื่อยหน่อยนะต้องฝ่าฟันต้องค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่เนาะมักจะทุ่มเถียงกันอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆนะครับอาจารย์ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าคุณนิ่งซะบ้างนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับจะได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับผม โอเคท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ อืมได้ไพ่นะครับห้าเหรียญวันนี้นะครับกิจการงานของคุณต้องบอกว่า เจอเรื่องที่ท้าทายนะครับงานหนักและเหนื่อยพอสมควรเหนื่อยเรื่องของความคิดนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณพัฒนาตัวเองนะครับเรียนรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ให้คุณรู้จักปรับตัวนะครับปรับกระบวนการในการที่จะนะครับทำงานเพื่อให้ได้เงินมานะครับนะวันนี้เงินยังไม่ดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการเจ็บป่วยในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับความรักคนโสดวันนี้คุณอาจจะรักจะชอบใครนะครับแต่ว่ายังไม่สมหวังเนาะนะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้คุณอาจจะงอนคุณอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันก็พยายามพูดคุยกันให้มากนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้จัดหิ้งพระดีๆทำความสะอาดหิ้งพระให้ดีๆนะครับจะได้ สมหวังในทุกๆประการ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่เก้าเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั้นจะดีมากๆเลยนะครับได้ไพ่แห่งโชคลาภเข้ามานะครับ การเงินนะครับวันนี้มักจะมีโชคลาภคนที่ค้าขายก็กำไรงามนะครับผมสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของอากาศหรือว่านะครับการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับภูมิแพ้ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามาอยากอยู่คนเดียวชอบสันโดษนะครับ วันนี้คนที่มีคู่นะครับให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับบางทีคุณต้องการการอยู่คนเดียวเงียบๆซะบ้างเพื่อที่จะทบทวนนะครับให้ความรักของคุณดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันขอกับพระแม่ลักษมีนะครับเทพีแห่งความร่ำรวยพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ แปดไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จจะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือในเรื่องงานของคุณนั้นดีขึ้นแน่นอนนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วเก็บเงินหน่อยนะครับหรืออาจจะต้อง เปลี่ยนวิธีในการเก็บเงินนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับความเครียดเนาะนะครับเนื่องจากการทำงานหนักและเหนื่อยเกินไปความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาแอบปลื้มนะครับนะแล้วก็แอบรักคุณถือว่าดีทีเดียวนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาของคุณก็คือความอารมณ์ร้อนนะครับใจเย็นๆสักนิดนึงนะครับความรักของคุณกำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้ววันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรจะได้มีโชคมีลาภนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผม ได้ไพ่นะครับว้าวราชาถ้วยนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับความสำเร็จเมื่อมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือคุณเป็นคนที่อบอุ่นคุณเป็นคนที่พร้อมสรรพนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้งานของคุณนั้นนะครับถ้าใครเป็นลูกน้องก็ถือว่าจะนำพาทีมไปได้ดีนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงินนะครับทำให้ ที่คุณกำลังติดติดขัดอยู่นั้นก็จะดีขึ้นนะครับ สุขภาพนะวันนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับผมความรักคนโสดคุณเป็นคนที่อบอุ่นคุณเป็นคนที่ใจดีนะครับจึงมีคนมาแอบปลื้มแอบชอบอยู่มากเลยคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้นะครับมีความสุขครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับอยากให้มีโชคลาภอย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระนะครับ ไหว้พ่อไหว้แม่ขอพรจากปากพ่อแม่นะครับหรือถ้าใครไม่มีพ่อแม่ก็ทำบุญนะครับอุทิศให้กับพ่อแม่จะมีความสุขและก็แฮปปี้ครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ โอ้โห ได้ไพ่แปดดาบนะครับวันนี้นะคุณค่อนข้างจะปิดตัวเองปัญหาและอุปสรรคเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องนั่งนิ่งๆและต้องทบทวนตัวเองนะครับอะไรที่คุณไม่ชำนาญต้องฝึกนะครับออกจากกรอบนี้นะครับเพื่อที่จะไปเรียนรู้และพัฒนา ทำให้ความสามารถของคุณนั้นมากขึ้นนะครับงานจะได้ประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันเวลาเกิดปัญหาอย่าเพิ่งตีโพยตีพายอย่าเพิ่งโทษคนอื่นนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับ ทำสมาธิดูดีๆนะครับนะ จะได้ดึงดูดโชคลาภและแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ครับนะสุขภาพนะครับระวังในเรื่องของกระดูกหลังนะครับสะโพกไม่ค่อยดีกระดูกทับเส้นประสาทต้องระวังนะครับ ความรักคนโสดนะครับอ่านะช่วงนี้นะรักใครชอบใครก็มักจะมีแต่ความเครียดนะครับหรือว่ามีคนมายื้อแย่งทำให้ความรักของคุณนั้นไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณอาจจะต้องฟังเขาบ้างนะครับอย่าคิดว่าตัวเองถูกอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆนะครับอาจารย์เชื่อว่าปัญหาของชีวิตคู่ของคุณนั้นแก้ได้แน่นอนขอแค่คุณรับฟังกันบ้างนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับหรือบูชาพญานาคจะได้ ผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้นะครับผมเอาละครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับนะใครสนใจดูดวงก็ทัก inbox มาที่อาจารย์ได้นะครับนะ